มาดู วิธีการ ส่งกบให้ลูกค้านะครับ ที่มารับหน้าบ่อนะครับ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียง นะครับ ของบ่อกบลุงพงษ์นะครับบ่อกบตั้งอยู่ที่ บ้านสำโรงใหญ่ตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ เบอร์โทรนะครับ 093-264-6406 หรือ เบอร์โทรของเรื่องการตลาด นะครับ ของป้าเปิ้ลนะครับ 089-818-1903 นะครับ ของเราก็จะมีกระสอบนะครับเนี่ยกระสอบ ข้าวเราเนี่ยแหละกระสอบปุ๋ยเราก็ได้หนึ่งชุดนะครับ เชือกฟาง นะครับเชือกฟาง แล้วก็ กรรไกรตัดกิ่งไปเดี๋ยวเราไปดูว่าทำไงต่อของเราก็จะใช้ ยอดของมะตูมแขกนะครับ ได้ตัดแต่งกิ่งยอดนะครับ ให้ เพื่อไป ให้ กบเป็นที่ซ่อนตัวนะครับ เป็นโพรงนะครับ ไม่กัดกันทับกันจนเกินไป นะครับ ในช่วงระหว่างเดินทาง นะครับ ให้ กบถึงบ่อกบของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราก็เริ่มตัดกันเลยนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ พอตัดเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะแตกยอดเราก็ต้องใช้ เพราะว่าที่เลือกใช้มะตูมแข็งเพราะว่า ใบมันหอมดีเนาะ แล้วก็ บางที่ลูกค้าบางรายเขาไปชำต่อได้เห็นว่าอย่างนั้นเนาะ แล้วก็ของเราก็จะได้ แตกยอดเหมือนยอดนี้นะครับ เราก็ใช้กิน ได้ด้วยนะครับยอดงามๆนะครับ กินกับลาบ กับก้อยอะไรพวกนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนหลังจากนั้นเราก็ นำกิ่งมะตูมแขกหรือใบมะตูมแขกนะครับ ใส่ลงไปในกระสอบนะครับ เพื่อเป็นโพรงนะครับ ไม่ให้เกิดการกัดกัน นะครับแล้วเป็นที่หลบซ่อนของกบในช่วงระหว่างขนส่ง นะครับ หรือว่าลำเลียงไปยังบ่อของ ลูกค้านะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะนำลูกกบนะครับ ตามไซส์หรือขนาดที่ลูกค้านะครับ แจ้งออเดอร์มานะครับไปครับเสร็จแล้วเราก็นำลูกกบนะครับท่านผู้ชม ไซส์ที่ลูกค้าต้องการนะครับ ไปไว้ในกระสอบนะครับ ของผมนี่จะกระสอบหนึ่งนะครับ จะไม่เกิน นะครับ อันนี้เป็นไซส์3 บาทนะท่านผู้ชม ไซส์3 บาทนะครับแต่จริงๆมันเป็นไซส์3 บาท4 บาท5 บาทก็เลยแถมให้ลูกค้าไปให้ลูกค้าไปเพาะเอา นะครับ ไซส์3 บาทต้องเอา ใช้ฟางรัดนะครับรัดปากถุงในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ให้นอนลงนะครับนี่ นะครับ ให้ถุงนอนลงในลักษณะนี้นะ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าโอเค ก็เรียบร้อยครับ ก็ กระสอบหนึ่งถ้าไซส์3 4 5 บาทนะครับ จะไม่เกิน ถ้าไซส์3 บาทนะจะไม่เกินบรรจุจะไม่เกิน100ตัวนะครับ แต่ถ้า4 บาทไม่เกิน80ตัว ถ้า5 บาทไม่เกิน50ตัวนะครับ เพราะว่ามันจะแออัดเกินไป โอเคครับ